สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็มีงานเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สี่ของวันนะครับ ก็ที่ถ่ายให้ดูก็คือดูสภาพกล่องนะครับ อาอยากให้ดูสภาพกล่องแบบนี้นะครับ มาจากไหนนี่ตัวนี้ มาจากเชียงรายนะครับ อ่ะไม่ว่ากันมาไกลมาก ก็แค่อยากจะบอกว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่ามันเสียหายหรือเปล่านะครับ ว่ามันจะเสียหายไหมกล่องมันบางนะครับ ลูกค้าเวลาที่จะแพ็คของมา อของเราอ่ะมีมูลค่านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลอย่างดีนะครับ ในการห่อของมาเนี่ยก็ควรที่จะใส่ลังที่หนาๆนะครับ ลังที่มันค่อนข้างที่จะหนาหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไงขนส่งเนี่ยทุกค่ายแหละครับ โยนแน่นอนนะครับ โยนทั้งโยนทั้งทับสารพัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ดูแลนิดนึงนะครับให้ให้กล่องมันเป็นกล่องที่หนาๆเข้าไว้นะครับ ยังไงก็รับรับแรงกระแทกได้อาจจะไม่บุบไม่พังแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันข้างในเลยนะครับ ว่ามันจะเสียหายหรือเปล่านะครับ ก็ห่อมานะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมแกะเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ครับผมก็ได้แกะออกมา ผมก็ได้แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นสภาพนี้นะครับห่อมาชั้นเดียวนะครับ แล้วก็ฝานี่ก็ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับ ผุบเข้าไปข้างในนู่นนะครับ ผมว่าน่าจะเกิดจากการขนส่งมากกว่านะครับ โดยการกดทับ เพราะว่าตรงนี้น็อตมันหายไปงอด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไร ถ้าข้างในไม่เสียหายนะครับ ต้องข้างในไม่เสียหายนะครับ ตอนนี้ต้องต้องแกะออกมาก่อนนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรตัวนี้เดี๋ยวผมซ่อมให้ก่อนเลยนะครับ ผมไม่มีคิวนะครับ ใครมาก่อนซ่อมก่อนนะครับ ใครบอกว่าจะส่งจะส่งไม่ส่งสักที ผมก็ไม่ได้รอนะครับ ใครส่งมาก่อนเครื่องใครมาถึงก่อนผมซ่อมให้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มารื้อดูว่ามันจะมีอะไรเสียหายไหม แล้วมันเสียตรงจุดไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ผมลองเช็คพัดลมนะครับมีหนึ่งตัว ที่ทำท่าเหมือนจะจะเสียแล้วนะครับพัดลมตัวนี้ ตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ ทำไมผมต้องเช็คพัดลมเพราะว่าผมถอดออกมาเจอปัญหาตรงนี้ครับ ตรงนี้อีกแล้วนะครับ เหมือนเดิม เหมือนสองคลิปที่แล้วเลยนะครับ ตัวทรานซิสเตอร์นะครับชุดไฟเลี้ยงนะครับแตกอีกแล้วนะครับ แตก ทรานซิสเตอร์ตัวนี้แตกนะครับ อยู่ในฝั่ง ดี ซี นะครับตัวนี้เป็นตัวที่หน้าที่ของมันก็คือรับไฟจากแผงนะครับเพื่อมาแปลงออกเป็นยี่สิบสี่โวลต์เข้าตัว Zener Diode ตัวนี้เพื่อให้แปลงเป็นยี่สิบสี่โวลต์เข้ามาในชุด อของ อจุดนี้นะครับ ยังไงเอ่ย จุดนี้นะครับ ยี่สิบสี่โวลต์จะเข้าตัว ไอ ซี เจ็ดแปดหนึ่งสอง ตรงนี้นะครับเจ็ดแปดหนึ่งสอง ก็จะเข้ามาตัวนี้แล้วก็ออกห้าโวลต์นะครับเจ็ดแปดศูนย์ห้า พอออกห้าโวลต์ก็จะเข้าตัว เอ็ม ซี ยู นะครับตัว เอ็ม ซี ยู ตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ตัวทรานซิสเตอร์ ตัวนี้นะครับ เสียแตกระเบิดอย่างนี้นะครับ ก็เครื่องไม่มีทางที่จะเปิดติดแน่นอนเปิดไม่ติดแน่นอนนะครับ ผมก็เลยสันนิษฐานว่า เครื่องตัวนี้ส่งมาด้วยอาการ พัดลมไม่หมุน หรือพัดลมเสีย แล้วก็ทำให้เครื่องเปิดไม่ติดในภายหลังต่อมานะครับแล้วก็จะมีตัวทรานซิสเตอร์พังด้วยแน่นอน นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับสองตัวนี้ สองตัวนี้พังแน่นอนนะครับ ก็ได้เปลี่ยนอีก แน่นอนครับโอเคก็เดี๋ยวผมแกะรื้อดูเลยนะครับว่ามัน จะเป็นอย่างไรดูสิ มาถึงมือช่างแล้วจะ แก้ปัญหาได้หรือไม่ติดตามชมนะครับ ครับก่อนที่จะไปต่อนะครับจะไปกันต่อเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมถอดบอร์ดออกมา ก็จะเห็น อุปกรณ์ที่เสียอีกแน่ๆนะครับ เห็นไหมครับ ไม่นะครับ อันนี้ขาละลายนะครับ ต้องถอดออกมาดูนะครับว่าบอร์ดทะลุหรือเปล่านะครับก็ ก็ก็ไม่แน่นอนนะครับ ไม่รู้กี่ตัวนะครับเผลอๆอาจจะได้เปลี่ยน หลายตัวเลยต้องลองเช็คดูนะครับ ก็ต้องถอดออกมาทั้งหมดนะครับ เอ่อเอามาเช็คข้างนอกเอาเพื่อความชัวร์นะครับมันคืออะไรนะครับ มันคือไดโอดนะครับในฝั่งของ เอ ซี อันนี้ไม่เกี่ยวกับ ดี ซี ฝั่งนี้แล้วนะครับเมื่อตะกี้ที่ผมชี้ให้ดูก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมชี้ให้ดู เมื่อกี้นะครับเนี่ย แตกไปแล้วนะครับ อันนี้คือฝั่ง ดี ซี นะครับ ฝั่งนี้คือฝั่ง ดี ซี ตัวนี้แตกนะครับก็เสียหลายจุดแน่นอนนะครับลามมาแถวๆนี้นะครับ และ ก็จะมีในส่วนฝั่งนี้ด้วย นะครับคือตัวตัวนี้นะครับที่ผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่ข้างหลังนะครับ เป็นไดโอดในฝั่งของ อ่า เอ ซี นะครับฝั่งนี้คือ เอ ซี นะครับฝั่งนี้คือ ดี ซี นะครับ ก็คงจะต้องเช็คทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยคงจะต้องเช็คทั้งหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เครื่องทั้งเปิดไม่ติดทั้งฝั่ง เอ ซี ช็อตด้วยก็ไม่รันแน่นอนนะครับถ้าเปิดติดก็ไม่รันนะครับเปิดช็อตอีกนะครับก็ ก็เดี๋ยว มาไล่หาเอานะครับว่ามันมีตัวไหนเสียบ้าง เดี๋ยว ผมจะจัดการตรวจเช็คทุกตัวเลยนะครับบนบอร์ด นี้ ดูซิว่า จะมีตัวไหนเสียบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าผมจะถอดอะไรออกไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนะครับติดตามชมนะครับ ครับผมก็ได้ทำการถอดอุปกรณ์ตัวเสียนะครับ ที่ผมวัดในเบื้องต้นเนี่ย ว่ามันเสียแน่ๆนะครับ ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ซินเนอร์ไดโอดหนึ่งตัว นี่นะครับผมยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปล้างนะครับ ทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวนะครับชุดไฟเลี้ยง แล้วก็ซินเนอร์ไดโอดหนึ่งตัวนะครับ ไดโอด ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ไดโอดนะครับ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม สองตัวนะครับตรงจุดนี้ นะครับเป็นสามขา แล้วก็ ไดโอดนะครับฝั่ง เอ ซี หนึ่งตัวนะครับ ก็เกือบทะลุเลย นะครับ ก็เดี๋ยวลองลองขัดขัดดูล้างดูนะครับ หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับส่วนตัวอื่นๆไม่เสียนะครับแต่ล่อแหลมมากนะครับ ขาจะหักแล้วนะครับขาบริเวณนี้จะหักแล้ว เดี๋ยวผมจะลอง ลองแต้มตะกั่วดูนะครับว่ามันจะ ใช้งานได้หรือไม่ถ้าใช้งานไม่ได้ก็ต้องจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ จำเป็นต้องเปลี่ยน นะครับ บริเวณนี้นะครับทั้งสี่ตัวเนี่ยถอดเข้าถอดออกนะครับผมว่าถอดหลายรอบแล้วแหละ อ่าโยกไปโยกมาขาจะหักหมดแล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไล่ตะกั่วดูก่อน แต่ว่าที่แน่ๆคือ อ่าเสียไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ก็ มีร่องรอยนะครับ ร่องรอยเดี๋ยวผมจะบอก ร่องรอยไหลตะกั่วย้ำตะกั่วที่ขา เอ็ม ซี ยู นะครับ ตัวนี้คือตัว เอ็ม ซี ยู นะครับเขาย้ำเขาไหลตะกั่ว นะครับผมไม่เข้าใจว่าเขา ย้ำแล้วก็ไหลตะกั่วตัว เอ็ม ซี ยู ทำอะไรนะครับเพื่ออะไร นะครับ ผมไม่รู้นะครับเพราะว่าเขาทำมาแบบนี้ ก็หน้าที่ของผมก็จะทำให้เครื่องมันเปิดติด ใช้งานได้นะครับส่วนที่เขาจะไลฟ์มาทำอะไรผมไม่รู้แต่ว่าที่รู้ๆผมลองเทสตัว เอ็ม ซี ยู แล้วว่า อ่ามันไม่เสียนะครับมันยังเปิดติดอยู่ นะครับ อ่าเราเอาไฟห้าโวลต์จิ้มแล้วไฟหลอดสีแดงจะกระพริบนั่นหมายความว่ามันยังสถานะมันยังทำงานได้อยู่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะสมบูรณ์หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่อะไรที่เปลี่ยนไปนะครับที่ผมบอกไปทั้งหมด ตัวนี้เป็นไดโอดนะครับฝั่ง เอ ซี ตัวนี้เป็นทรานซิสเตอร์ ชุดไฟเลี้ยงนะครับขาหลุดออกมาเลยทีเดียว อันนี้เป็นทรานซิสเตอร์คุมคุมพัดลมสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไดโอดนะครับ ตัวนี้เป็นซีเนอร์ไดโอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอยู่ในตำแหน่งที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับทั้งหมด เดี๋ยวผมจะย้ำ ตะกั่วตรงนี้ก่อนนะครับที่ขาเนี่ย ถ้ามันไม่ work ก็คงจะต้องเปลี่ยนใหม่หมดทั้งห้าตัวเลยนะครับ ก็ประมาณนั้น พอย้ำเสร็จผมก็จะเอาไปล้างบอร์ดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปล้างตอนนี้เดี๋ยวไปโดนไอ้สี่ตัวนั้นขาหลุดออกมานี่ ต้องได้เปลี่ยนแน่ๆนะครับ ก็ย้ำตะกั่วเสร็จก็ไปล้างล้างบอร์ดแล้วก็เดี๋ยวเอามาลองใส่อุปกรณ์ตัวใหม่เข้าไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามชมนะครับ ครับหลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่ไปแล้วนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับ ก็จะมี ในส่วนของห้าตัวนี้เป็นไดโอดนะครับ ไดโอดทั้งหมดห้าตัวนะครับ ผมก็ย้ำขาให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปหนึ่งตัว นะครับ ในฝั่ง เอ ซี ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ในฝั่ง ดี ซี ก็เริ่มตั้งแต่ไดโอดตัวนี้ นะครับ เริ่มตั้งแต่ไดโอดตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย อ่ะเป็นนั้นว่าเอาแค่นี้แล้วกันอ่าไดโอดตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์หนึ่งตัว ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ซีเนอร์อ่าแก้ไขทรานซิสเตอร์ตรงนี้อีกสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่า มันสามารถที่จะ run ได้หรือยังนะครับ อ่าเครื่องเปิดติดแล้วด้วยนะครับ run แล้วนะครับ วัตต์ออกแล้วนะครับ ตัดอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ อ่ะแปดสิบสี่วัตต์นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เครื่องก็ run เป็นปกติแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็เป็นไปตาม ที่คาดหวังไว้นะครับ ก็คือเปลี่ยนอะไหล่ทั้งหมด ที่ผมบอกไปก็น่าจะกลับมาทำงานเป็นปกติก็ สำเร็จนะครับ ก็ทำงานเป็นปกติ เปิดติดเรียบร้อยนะครับ รันนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ จบไปนะครับ ก็เหลือที่จะประกอบลง เคสให้เรียบร้อยนะครับ ลง body ให้เรียบร้อย แล้วก็จะมา test พัดลมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนตัวพัดลมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็ตรงนี้เดี๋ยวในส่วนของตรงนี้ก็คงจะต้องประกอบเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตอน test วัตต์สูงๆกันครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรหลังจากที่เปลี่ยนอุปกรณ์ไปอย่างที่ผมบอกนะครับ โอเคนะครับ ครับหลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ ผมก็เปลี่ยนพัดลมไปสองตัว นะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนเพราะว่ามันเละเทะไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยจะต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวเพื่อจะให้มัน มีความ smooth เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเครื่องกันนะครับ คือเครื่องเนี่ยมันเปิดติด run ได้อยู่แล้วนะครับ แต่คราวนี้เราจะลองในส่วนของพัดลมนะครับ สาเหตุทั้งหมดทั้งปวงน่าจะเกิดจากพัดลม เสียนะครับ พัดลมเนี่ยจะทำงาน ตอน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ พัดลมทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองใหม่อีกทีหนึ่ง ก็คือผมจะต้องเทส ให้มันชัวร์นะครับว่า พัดลมมันทำงานปกติ วัตต์ออกปกตินะครับ จะเห็นได้ว่าพัดลมมันทำงานแล้วนะครับ เป็นปกตินะครับ วัตต์มันก็ออกประมาณ สี่ร้อย กว่าๆนะครับ พัดลมมันจะทำงาน โอเค ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตัวนี้ก็เปลี่ยนอะไรไปตามที่ผมบอกนะครับ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาก็คือพัดลมอีกสองตัว นะครับ สำหรับตัวนี้ลูกค้าเชียงรายนะครับ มาไกลมากๆ สุดเขตแดนภาคเหนือเลย นะครับ มาถึงระยอง ภาคตะวันออกนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจให้ได้ซ่อมได้ใช้บริการกันนะครับ ผมก็จะดูแลอย่างดีให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับลูกค้า คลิปนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ก็ จบไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คงจะต้องปิดงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องของผมไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ หรืออยากจะส่งซ่อมนะครับ ก็ กด ตรงลิงก์ด้านล่างของ ของคลิปนี้นะครับ ก็จะมีลิงก์ Facebook ของผมนะครับ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ถ้า หาไม่เจอก็กดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ จะมีลิงก์ Facebook ของผมอยู่ แล้วก็คลิกลิงก์ Facebook มาเจอผมแล้วก็ทักข้อความมานะครับ พูดคุยสอบถามกันได้ ส่งซ่อมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ